ท่านอ้นตอบสั้นๆใน ไอ จี คนคอมเมนต์ถ้าผอมกว่านี้จะหล่อมาก สะดุ้งกันทั้งแผง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชรเรศรวิวัชรวงศ์ ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่ไปเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์ และขับรถโรดทริปไปยังอุทยาน
Thingvellir.
และสถานที่ต่างๆภายในเกาะ ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงาม และมีคนเข้าไปคอมเมนต์อย่างมากมาย อย่างไรก็ตามก็ได้มีคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ว่า หากท่านชายผอมกว่านี้จะหล่อมากๆ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ซึ่งท่านอ้นก็ได้เข้ามาตอบสั้นๆว่า มารยาทครับ ก่อนที่คอมเมนต์นี้จะถูกลบออกไปจากนั้นในช่องคอมเมนต์ของท่านอ้นก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายหลากหลาย จนหลายคนต้องไปเตือนว่าเขียนอะไรเบาๆหน่อย ให้เกียรติคนอื่นบ้าง การที่ไม่ทักหรือพูดถึงรูปร่างของคนอื่นถือว่าเป็นมารยาทสากล แต่คนไทยกลับเอามาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันตรงๆ ไม่อ้อมค้อมในเรื่องที่ไม่ควรพูด ซึ่งเป็นการเสียมารยาทมากๆ